ต้นไชยาปลูกง่ายแค่ไหนมาดูกัน อย่างต้นเนี้ยเราวางพิงกำแพงไว้แล้วลืมไปไม่นานเรามาดูอ้าวรากงอกเฉยเลยค่ะ
ผ่าน
พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ วันก่อนเราตัดต้นไชยาที่อยู่หน้าบ้านค่ะ เพราะว่าเขาสูงจะโดนสายไฟ แล้วเราก็เอามากองทิ้งไว้ข้างกำแพงนะคะ คือเรื่องของเรื่องเราเก็บไปทิ้งไม่หมดค่ะ อย่างต้นนี้เราก็ไม่ได้ชำนะคะ ไม่ได้ปักชำใดๆค่ะ เพียงแค่เขาพิงอยู่กำแพงแบบนี้ลักษณะนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วมาดูตรงนี้เลยค่ะ รากก็งอกออกมานะคะ แล้วก็แทงลงดินด้วยค่ะ ยึดกับดินแน่นเลยนะคะ ก็คงต้องปล่อยให้เขาโตค่ะ ดีซะอีกค่ะ จะได้มีผักไชยาไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ที่จริงที่บ้านก็มีตั้งหลายต้นแล้วเหมือนกันค่ะ ผักไชยามีประโยชน์นะคะ เชิญชวนทุกคนมาปลูกได้เลย มาดูต้นนี้สิคะ เห็นไหมคะว่าเขาวางเอกเขนกแบบนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจจะปักชำหรือว่าอะไรใดๆนะคะ แต่เขาก็งอกออกมาเฉยเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหามาปลูกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้เราก็จะมีไชยาไว้กิน
ไชยามีประโยชน์และสรรพคุณดีมาก
ปลูกง่ายและไม่ต้องดูแลอะไรมาก
เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแล